เอ
เดี๋ยวตอนนี้จะวัดการใช้พลังงานใช่ไหมของ chiller
ก็ ใช่จ้ะ เอ
โดยที่เดี๋ยวเราจะเอาสายไปคล้องที่บาร์ ตัวนี้
<laughs>
อันนี้เป็นเครื่องมือ Chauvin นะ
ฮะ
Chauvin ใช่ไหม
โชวิน
อ่าตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูการเซตค่าอีกที
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นการคล้องวัดกระแสจะมีอยู่สามเฟส เรียงตามสีเลย ก็คือแดงน้ำเงินเหลือง แล้วก็ ข้อควรจำก็คือตัวลูกศร ลูกศรจะต้องเป็นในทางทิศเดียวกันกับการไหลของกระแส ไม่งั้นค่าที่ได้มันจะเป็นค่าติดลบ อ่าก็เนี่ยต่อไปมีกระแสแล้วก็มี อ่าตัวตัวคีบก็เป็นโวลต์ ก็เรียงกันเลย ส่วนกาวก็คีบเอาตรงตู้
ใช่จ้ะเป็นกาวร่วมต่อกับเขาเลยก็ได้
กาวร่วม อ่าแล้วก็มาที่เครื่อง ก็ต่อตามนี้ สายมันจะเป็นตัวบังคับอยู่แล้ว
เข้าตรงนี้เนาะ
อ่าอันนี้เก็บข้อมูลกระแสใช่ไหม กับแรงดัน
แต่อันนี้เป็นกิโลวัตต์ค่ะ
แล้วก็กิโลวัตต์อ๋อให้ให้กดตรงนี้
กิโลวัตต์ตัวนี้ อันนี้เช็คเช็คกิโลวัตต์มัน
กดตัว ดับเบิลยู
ก็คือจะมี ลายหนึ่งลายสองลายสามอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็โชว์ โชว์สามลายอย่างนี้ เนาะแล้วก็มีแยกโชว์ลายหนึ่ง ลายสองลายสามแล้วก็มี sum รวม
อ๋อให้ให้กดดูค่า
ใช่แล้วส่วนใหญ่เราก็จะใช้ค่า sum รวมตรงนี้
อ่า
เพราะเครื่องมัน cal มาให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ตั้งไว้ที่ตัวนี้
ก็ถ้ามันไปอยู่ที่ตรงอื่นก็เลื่อนมา <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้ตัวนี้จะเป็นการดูพวกกระแสแรงดัน
ปะ อ๋อโอเคโอเค อ่า
ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระแส กระแสแยกแต่ละลายเนาะแล้วก็อันนี้ก็ neutral
อ่า
ถ้า neutral มีกระแสไหลปุ๊บก็แปลว่า ไฟรั่ว
ตามนั้น
โอเคจ้ะ
ต่อไปมาดูการเซตค่าเพื่อบันทึก กดอะไรก่อน
โอเค ก่อนอื่นนะคะ นี่นะต้องเข้าตรงนี้ปุ่มนี้
เข้าปุ่มนี้
มันจะเป็นข้อมูลการ บันทึกเป็น list การบันทึกข้อมูล ถ้านายแอดต้องการที่จะตั้งเวลาการบันทึกใช่ไหม
อ่า อ่า
แอดก็กดเข้าไปตรง save ตัวนี้ ตัวนี้
อ่า
แล้วก็ เข้ามาตั้งช่วงเวลา ที่ เราต้องการให้มันเริ่มบันทึกกับหยุดบันทึก อย่างตัวนี้หนูจะตั้งไว้ที่ประมาณ บ่ายสองยี่สิบก็ได้
ตั้งไว้ที่บ่ายสองยี่สิบ
เนาะ เอจ้ะ ต่อไปเวลาที่เราจะหยุดก็คือวันที่ เราตั้งไว้กี่วันนะ ยี่สิบเอ็ด
อ่า อันนี้คือตั้งไว้วัดสิบเก้าไปถึงวันนี้ยี่สิบเอ็ด อ่า
ประมาณสี่ สี่โมงเย็นก็ได้มั้งเพราะเรามาย้ายตอนเย็นนะคะ
สี่โมงเย็นอ่า
สี่โมงอ่ะ สี่โมง สี่โมงครึ่งก็ได้อ่ะ อ่าโอเคต่อไปค่าที่เราจะให้มันล็อกไว้เราจะตั้งไว้กี่ กับความถี่เท่าไหร่ นี่มันจะมีให้เลือก
อ่า สมมติสิบห้านาที
โอเคสิบห้านาทีเลยเหรอ
ปกติตั้งไว้ที่อะไร
เดี๋ยวตั้งไว้ที่หนึ่งนาที
อ่าหนึ่งนาทีก็หนึ่งนาที
อันนี้ ชื่อ ก็ตั้งไปเลยค่ะว่าอันนี้เราวัดตัวไหน F
เอส สี่
สี่โอเคเสร็จปุ๊บก็จะได้มา มันก็จะขึ้นหลังจากเราตั้งค่าเสร็จมันก็จะขึ้นประมาณนี้ ถ้าเราจะให้มันเริ่ม record ใช่ไหมมันจะมีตัวนี้ เราต้องกดตัวนี้ไว้ นี่ ถ้าจะหยุดก็คือเดี๋ยวมากดที่มันให้มันเป็นรูปมือตรงนี้
อ่า ตอนนี้รูปมือถูกกดละ
ยังยัง
ก็คืออ๋อยังใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือการหยุด
หยุด
แต่ว่าเมื่อกี้เรากดเพื่อให้มันเริ่ม
อ่าตอนนี้
ตอนนี้มันเริ่มอยู่มันกระพริบ
ถ้าถ้าจะเริ่ม ตอนนี้เริ่มละ
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้มัน standby
อ่า
ตอนนี้เครื่องเรา standby พอถึงเวลาปุ๊บมันจะเริ่มบันทึกค่า
อ่าอ่า
อ่า ประมาณนี้
อันนี้ก็จบละ
อยู่ตรงนี้นะคะ ใช่
ก็ออกมาหน้าหน้าแรกที่
ใช่ ถ้าสมมติว่าจะหยุดใช่ไหม นะ ปิดแป๊บนึงนะจ๊ะ มันไม่มีค่า ปิดไว้ก่อน ถ้าสมมติว่ามัน record อยู่แล้วเราต้องการจะหยุดมัน
อันนี้ก็คือเรา อ่าอ่า
นะก็เข้ามาที่ที่หน้านี้เนาะ
เอาขั้นตอนการหยุดนะ
ใช่ หน้าเดิมค่ะ แล้วก็มาที่ไฟล์ที่เราตั้งค่าไว้
อ่าก็คือ เอสสี่
เสร็จปุ๊บก็เข้ามาตรงที่ ตัวตัวรูปบันทึกตัวนี้
กดรูปบันทึกอ่า
อ่า แล้วถ้าจะหยุดก็คือมากดตรงฝ่ามือตัวนี้
ก่อนไม่อ่า
เนี่ยมันก็จะหยุด เห็นไหมมันก็จะไม่กระพริบแล้ว
อ่า
ก็แปลว่าตัวนั้นก็คือหยุดการบันทึก
อ๋อโอเค
ได้ก็ประมาณนี้ เอาใหม่เลยทีเนี้ย
อันนี้เป็นการการบันทึก
กลับใหม่เลย
ค่าพลังงานไฟฟ้า
ใช่ฮะ
ของ เอ่ออุปกรณ์เครื่องจักรที่เราต้องการวัด
ตัวนี้เรา
อ่าก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ได้จ้ะ